อย่าไปคิดผูกพยาบาทกับใคร เท่าที่ติดค้างกันมามันก็มากมาย ถ้าจะผูกพันกันต่อไป ด้วยความติดค้างในใจแบบผูกพยาบาทต่อไป ก็ไม่รู้ว่ามันจะต้องผูกกันไปอีกกี่ภพกี่ชาติก็ไม่รู้ ชาตินี้ ก็เห็นได้ชัดว่ามีเรื่องติดค้างคนอื่นก็ตั้งเยอะ แค่ชาตินี้ชาติเดียว ก็พอมองเห็นได้ว่า จิตของเราเนี่ย มันไปผูกพันกับอะไรตั้งมากมายเยอะแยะ กับความผูกอาฆาตพยาบาท นี่แค่ชาตินี้ชาติเดียวนะ ยังมีเรื่องกับคนโน้นคนนี้คนนั้น จะกล่าวไปใหญ่ กับเรื่องที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ ว่าเราเกิดและตายมานับภพนับชาติไม่ถ้วน ไม่รู้ติดค้างอะไรกับใครมามากมาย ค่อยๆปลดล็อกทีละล็อกสองล็อกก็ดีเหมือนกันนะโยม ค่อยๆปลดไป ปลดที่ใจตัวเอง ชวนเขาให้ปลดได้ก็ดี ถ้าชวนเขาให้ปลดแต่เขาไม่ปลดเขายังคิดจะผูกอาฆาตพยาบาทต่อ เราก็มาปลดที่ใจเราดีกว่า ถ้าเขาคิดจะเล่นเกมนี้ต่อ เขาก็คงจะเป็นทุกข์ต่อไป แต่ถ้าเราเลือกที่จะเล่นกับเขาต่อไป มันก็คงต้องติดค้างกันไปแบบนี้เรื่อยๆ ถ้าค่ำคืนนี้จะหลับนอน ก็ขอให้นอนอย่างไม่ติดค้างอะไรในใจ ค่อยๆฝึกละไป เดี๋ยวอะไรอะไรมันก็จะค่อยๆเบาลงเอง จบที่เรา แล้วมันจะเบาที่สุดนะโยม
วันนี้ขออนุโมทนา กับญาติโยมที่มาร่วมฟังธรรมกันที่เซ็นทรัลพระราม2วันนี้ได้พบพระอาจารย์ศักดาตัวเป็นๆแล้วเนาะ พระอาจารย์ก็ดีใจที่ได้พบโยมทุกท่านเหมือนกัน วันนี้เรามาทำบุญเนื่องในวันคล้ายวัน เกิดของหลวงพ่ออลงกต นะเนี่ยญาติโยมทางบ้านลองชมดูนะตอนนี้ญาติโยมฟังธรรมกันมา คือประทับใจมากเลยวันนี้ เดี๋ยววันนี้ปัจจัยอะไรทั้งหมดที่ถวายพระอาจารย์ไปนะพระอาจารย์ขอถวายคืนหลวงพ่ออลงกตทั้งหมดทุกบาททุกสตางค์ไม่เอากลับสักบาทเดียวเลย นะ เมื่อเช้าไปบรรยายที่วัดกระบกคู่เขาก็ถวายมา 10,000 บาทพระอาจารย์ก็เอากัณฑ์เทศน์ 10,000 บาทคืนวัดไปแล้วก็ร่วมสมทบไปอีก 10,000 บาทก็ไม่ได้มีอะไรติดมือมาเลยเหมือนกันก็อนุโมทนาด้วยนะ ญาติโยมทางบ้านนะเนี่ยโยมลองดูนะนี่คือคนใจบุญทั้งนั้นเลยที่มาร่วมฟังธรรมกัน นะเยอะมากๆวันนี้ ขออนุโมทนาให้มีชีวิตที่เป็นสุขมีความสุขความเจริญด้วยกันทุกๆคนเถิด วันนี้เราไลฟ์สดแค่สั้นๆนิดเดียวพอคนยังอยู่เยอะนะยังอยู่ด้านโน้นอีกมากเลย อนุโมทนาด้วยสาธุ วันนี้โยมเล็กนิมนต์พระอาจารย์ มาฉันเพลที่ร้านแล้วก็สนทนาธรรมกัน แต่เมื่อกี้พระอาจารย์สะดุดหูอยู่คำหนึ่งที่โยมเล็กบอกว่า รู้สึกถูกใจกับคำหนึ่งที่พระอาจารย์เคยพูดไว้ว่า ทำไมไม่รวยสักที ทำกินขยันแต่ทำไมไม่รวยสักที เหตุผลของโยมก็คือว่าเพราะเรามีคนที่อยู่ข้างหลังต้องดูแลเยอะไง แต่พระอาจารย์ก็เลยคิดอีกมุมหนึ่งว่า คำว่าความรวยเนี่ย มันอาจจะถูกเฉลี่ยถ้าโยมเล็กไม่ต้องมีคนที่ดูแลอยู่ข้างหลังแน่นอนเงินมันจะเข้ากระเป๋าเดียวคือกระเป๋าโยมเล็กกระเป๋าเดียวสมมติว่า10ล้านก็คือเงิน10ล้านอยู่ตรงนี้หมด แต่พอโยมเล็กต้องดูแลคนอื่นอีก10คนเงิน10ล้านก็ถูกกระจายไปเป็นคนละล้าน งั้นถ้าเราจะมาตั้งค่าว่าความรวยมันคือ1ล้านได้ไหมมันมีคนรวย10คนขึ้นมาพร้อมกัน แทนที่มันจะรวยคนเดียวคือ10ล้านอยู่แค่คนเดียวก็กินอิ่มอยู่คนเดียว แต่ตอนนี้เงิน10ล้านกระจายออกไปก็ทำให้ทุกคนเนี่ยได้เฉลี่ยความรวยและก็รวยไปพร้อมๆกัน งั้นถ้าคิดในมุมนี้นะมันจะมีจิตความเป็นโพธิสัตว์เยอะเลยก็คือโพธิสัตว์จะมุ่งสู่พระนิพพานด้วยการสะสมการที่ไม่ดึงประโยชน์เข้าตัวแต่เพียงคนเดียว งั้นบารมีของเราเนี่ย มันกำลังเติบโตไปเรื่อยพระอาจารย์ว่าโยมเล็กกำลังรวยอยู่ในมุมหนึ่งคือ รวยทางความคิดว่าเราจะไม่รวยคนเดียวแต่เราจะให้ทุกคนมีความสุขร่วมกับเราไปด้วย และสิ่งเหล่านี้มันจะค่อยๆขยายกระจายเป็นความรวยในภพชาติต่อไปชาตินี้อาจจะไม่รวยแต่ว่าภพชาติเบื้องหน้าสิ่งที่ทำไว้เนี่ย มันจะไปทำให้เราเนี่ยยิ่งเติบโตทางความร่ำรวยเงินทองรวยความคิดรวยบุญรวยกุศลรวยสุขภาพรวยเพื่อนฝูงความรวยมันจะดึงความรวยอีกหลายชนิดเข้ามา บางอย่างมันอาจต้องอาศัยเวลามากกว่าเดิมก็ได้ช้างใช้เวลาท้อง2ปีจึงจะคลอดลูก1ตัวแมวอาจจะใช้เวลาแค่2เดือนแล้วคลอดลูก1คอก อะไรที่มันยิ่งใหญ่กว่ามันอาจจะใช้เวลามากกว่าก็ได้ นะก็เลยขอเป็นกำลังใจให้นะวันนี้มาเยี่ยมที่ร้านแล้ว อนุโมทนากับทุกคนด้วยนะ สาธุญาติธรรมกันทุกคนเลย ขอเจริญพร